ประเทศนี้เป็นของใครของพวกเราประชาชน
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวภูเก็ต ขอเสียงคนรักความก้าวหน้าขอเสียงคนรักความก้าวหน้าหน่อยค่ะ ขอเสียงคนอยากเห็นภูเก็ตมีนายกอบจ.จากพรรคประชาชนหน่อยค่ะ ยังดังไม่พอขออีกนิดได้ไหมวันนี้มาจากสุราษฎร์มาจากพังงาได้ยินเสียงดังจนแก้วหูจะแตกขอเสียงคนภูเก็ตอีกนิดนึงใครอยากมีนายกอบจ.พรรคประชาชนขอเสียงหน่อย โอ้สุดยอดมากแบบนี้ภาคใต้เราเปลี่ยนแน่นอนภูเก็ต พังงาสุราษฎร์ธานียังมีสงขลาอีกจังหวัดหนึ่ง ภาคใต้เราเปลี่ยนได้ที่ผ่านมานะคนภูเก็ตไม่เคยเสียชื่อเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเรามีสส3คนยกจังหวัด ทำให้ทั่วประเทศเขาตกตะลึงมาแล้ว ครั้งนี้ท้องถิ่นเลือกนายกอบจ.ก็หวังว่าพี่น้องชาวภูเก็ตจะไว้วางใจอีกครั้งหนึ่ง นี่คือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่จะทำให้ภูเก็ตมีการพัฒนาสมบูรณ์ยิ่งขึ้นกว่าเดิม ก็ขอฝากความหวังไว้กับพี่น้องชาวภูเก็ตนะคะ ที่ผ่านมาพี่น้องชาวภูเก็ตอาจจะคาดหวังว่ามีสสแล้ว อยากจะให้แก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างแต่จุอยากจะอธิบายพี่น้องชาวภูเก็ตแบบนี้นะคะว่าการทำงานของท้องถิ่นและการทำงานของสสในแบบนิติบัญญัติมันเชื่อมโยงกันชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องอยากจะให้สมบูรณ์ขึ้นไปเลยอยากจะให้แก้ปัญหาต่างๆที่ตอนนี้เรายังพบกันอยู่ สาธารณสุขการศึกษา รถติดปัญหาต่างๆนานาที่เราพบกันอยู่พี่น้องต้องเลือกนายกอบจ.และสจ.ของพรรคประชาชน ขอบคุณค่ะ พี่น้องต้องเลือกจากพรรคประชาชนทำไมถึงบอกแบบนั้น รายได้แต่ละปีนะคะรายได้แต่ละปี400,000 ล้านบาท พี่น้องรู้ไหมคะว่าเรามีรายได้จากการท่องเที่ยวหลักๆคือ400,000 ล้านบาท คำถามคือ400,000 ล้าน เข้ากระเป๋าพี่น้องเท่าไหร่ เรารู้สึกไหมว่านักท่องเที่ยวมากนักท่องเที่ยวที่เข้าประเทศเรามีมาขนาดนี้เงินรายได้400,000 ล้านมาจากนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ300,000 กว่าล้าน อีก50,000 ล้านคือมาจากนักท่องเที่ยวคนไทย คำถามคือพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในลาด ร้านค้าที่อยู่ในลาด ทุกคนที่เราทำมาหากินกันอยู่ทุกวัน เรารู้สึกว่าเบี้ยในกระเป๋าเราเพิ่มขึ้นไหมคะ ไม่เพิ่มใช่ไหม เราอยากให้เศรษฐกิจดีขึ้นไหมอยากได้เบี้ยในกระเป๋าเพิ่มขึ้นไหมคะ อยากได้ไม่อยากได้ พรรคเราไม่แจกนะ ถูกต้อง เราไม่แจกเบี้ย แต่เรากำหนดอนาคต เราทำให้อนาคตคนภูเก็ตดีกว่าเดิมได้ โดยการเลือกนายก อบจ. จากพรรคประชาชน เราสามารถวางนโยบาย นี่คือโจทย์ค่ะ คือโจทย์ที่ อบจ. ภูเก็ตจะต้องบริหารจัดการใหม่ เวลานักท่องเที่ยวมามากๆ เรามักจะดีใจ เรายินดีต้อนรับนะ เรายินดีต้อนรับ เราดีใจที่ประเทศเรา จังหวัดภูเก็ตของเรามีรายได้จากการท่องเที่ยวมากขนาดนี้ เรายินดีต้อนรับ แต่เงินที่เข้ามาจะต้องไปถึงคนภูเก็ตจริงๆ เงินที่เข้ามาจะต้องไม่ไปอยู่ในโรงแรมเชนใหญ่ๆ หรือว่าไปอยู่ร้านอาหารใหญ่ๆ แต่คนภูเก็ตจริงๆ ร้านค้ารายย่อย ผู้ประกอบการรายย่อย ไม่ได้อะไรเลย แบบนั้นไม่ถูกต้อง ไม่ควรจะเป็นแบบนั้นอีกต่อไป ในยุค อบจ. ประชาชน เราเคยคุยกัน ตัวจูเองก็เคยคุยกับคุณหมอเลอศักดิ์ เคยนั่งรถด้วยกัน แล้วก็ไปลงพื้นที่ แล้วก็คุยกันว่า เราจะแก้ปัญหายังไงได้บ้าง ที่จะให้คนภูเก็ตปากท้องดีขึ้น ให้คนภูเก็ตมีรายได้มากขึ้น จากการท่องเที่ยวที่เราเห็นมีนักท่องเที่ยวมามากมายเนี่ยแหละ คนภูเก็ตต้องจับต้องได้ ไม่ใช่มีรายได้เข้ามา แต่รายได้นั้นลอยอยู่ในสายลม ไปเข้าเป้าใครก็ไม่รู้ ทุกวันนี้ทุกคนรู้สึกแบบนั้นไหมคะ เรารู้สึกไหมว่า คนมามาก นักท่องเที่ยวมาก แขกมาเยี่ยมจังหวัดเรามาก แต่พวกเรายังลำบากอยู่เหมือนเดิม จริงไม่จริง อยากดีขึ้นไหม อยากดีขึ้น กาเบอร์อะไร เบอร์ 2 นะคะ อย่าลืมนะ นายกเบอร์ 2 สจ. เบอร์ไหนเขตใครเขตมัน จำเอาเองนะ พี่น้องรู้ไหมว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา แค่ไม่กี่วันนะ วันที่ 28 ธันวา 67 จนถึง 1 มกรา 67 68 1 มกรา 68 เรามีรายได้ถึง 8,000 ล้านบาท ห้องพักในภูเก็ตมีอยู่ประมาณ 100,000 กว่าห้อง เต็มไปแล้ว 80% นักท่องเที่ยวมาประมาณ 200,000 กว่าคน นั่นแค่ไม่กี่วันนะ ในช่วงที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ย คนภูเก็ตรู้สึกไหมคะ ว่าตัวเองได้ประโยชน์ เราจะมาช่วยกัน พี่น้องชาวภูเก็ต เลือก สจ. พรรคประชาชน เลือกนายก อบจ. พรรคประชาชน พี่น้องภูเก็ตจะไม่ได้แค่ สส. เขตสามคนมาช่วยเท่านั้น พี่น้องจะได้ สส. ของพรรคประชาชนอีก 143 คนมาช่วยพี่น้องภูเก็ต เอาไม่เอา เอาไม่เอา โอเค เสียงเบาจัง อยากได้ยินเสียงดังกว่านี้ ถ้าเอา ขอบคุณค่ะ เลือกเบอร์อะไรคะ เบอร์ 2 จำขึ้นใจ แต่พี่น้องจะมาบอกอยู่หน้าเวทีอย่างเดียวไม่ได้นะ กลับไปถึงบ้านต้องช่วยกันบอกลูกหลาน บอกญาติพี่น้อง บอกทุกคน นี่แหละเช้าไปพังงา ที่พังงาเขาบอกมาว่า ลูกสั่งมาแล้วว่า ถ้าแม่ไม่เลือกพรรคประชาชน ไม่ต้องมาแหลงกัน ไม่ต้องมาแหลงกันเลย ในบ้านเรา ในครัวเรา เราจะไม่แหลงกันแล้วแม่ลูก ถ้าไม่เลือกพรรคประชาชน ถ้าไม่เห็นแก่อนาคตของลูกหลาน เติ้นก็ไม่ต้องมาคุยกัน สุดยอดจริงๆ หวังว่าชาวภูเก็ตจะเป็นแบบนั้นนะ คือเราต้องฟังลูกหลานเราใช่ไหมคะ ในส่วนของการท่องเที่ยวพี่น้องก็เห็นแล้วว่าเรามีรายได้จากตรงนี้มาก งบประมาณของภูเก็ตต่อปีงบอบจ.นะคะ 1,700 ล้าน 4 ปี 6,800 ล้าน พี่น้องนึกภาพนะ ที่ผ่านมาเราเลือกอบจ.มากี่สมัยแล้ว เราเลือกอบจ.มากี่รอบตลอดชีวิตเรา เราเลือกมาหลายรอบเลยใช่ไหม ตั้งแต่เกิดจนถึงเข้านอนชีวิตเราดีขึ้นไหมคะ เรามีน้ำประปาที่สะอาดให้กินแบบเปิดจากก๊อกได้เลย เคยพบไหม มีแต่น้ำข้นยอมากินปลื้อใช่ไหม นายกอบจ.พรรคประชาชนอบจ.ประชาชนจะทำให้แลเอาไม่เอา อยากจะมีศูนย์เด็กเล็กทั่วทุกที่อยากจะมีโรงพยาบาลประจำตำบลที่สะดวกมีเทคโนโลยีมาใช้เราไม่ต้องไปรอคิวยาวๆที่โรงพยาบาลอีกแล้วเรามีคุณหมอที่มีประสบการณ์มาเป็นนายกอบจ.ดีไม่ดี ถ้าดีก็ต้องเลือกเบอร์2เบอร์2ช่วยกันบอกต่อๆนะคะพรรคประชาชนของเรามีนโยบายที่ดีมากมายแต่เหมือนที่บอกนะว่านโยบายที่ดีจะทำอะไรไม่ได้เลยถ้าพี่น้องไม่ให้โอกาสสิ่งที่เราพูดไปทั้งหมดไม่ได้ขึ้นอยู่กับพวกเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสสคนใดคนหนึ่งนายกมีนโยบายสจมีนโยบายมีความตั้งใจอยากจะทำแต่เขาทำไม่ได้ถ้าพี่น้องไม่เลือก พวกเรามีความฝันเราเอาฝันมาให้พวกท่านทุกคนให้พี่น้องทุกคนเรามาให้ถึงที่แล้วให้มาถึงหน้าบ้านแล้ว แต่ถ้าพี่น้องไม่เลือกเราเราก็ไม่มีโอกาส ที่ผ่านมาไล่สมัยที่พี่น้องเลือกนายกอบจ.ไปแล้ว ก็เหมือนเดิมนึกภาพเลยนะ มีโอกาสวันที่1 กุมภาพันธ์นี้ที่จะเข้าคูหาไปกาได้ถ้าพี่น้องพลาดโอกาสนี้ไปอีก4 ปีอาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว เพราะว่า อาจจะตายเสียก่อน เราไม่รู้จริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้น เราเลือกได้เราอยากจะ ไปโดยที่ให้ลูกหลานชื่นชมเราว่าขอบคุณมากๆที่ช่วยกันกำหนดอนาคตลูกหลานหรือตายไปโดยที่มันนั่งเสียดายว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย เมื่อปี62ตัวอยู่เองลงสมัครสสเขต1พัทลุงเป็นคนพัทลุงนะคะเป็นคนพัทลุงลงสมัครสสเขต1พัทลุง เหตุผลที่เข้ามาในทางการเมือง ไม่ได้อยากที่จะมีคำนำหน้าว่าสสชุติมาคชพันธ์ไม่ได้อยากให้ใครเรียกว่าผู้แทนไม่ใช่เหตุผลนั้นเลยไม่เคยอยู่ในหัวเลยแต่มาทำงานการเมืองเพราะอยากเห็นพัทลุงดีขึ้นเห็นภาคใต้ดีขึ้น มีความฝันว่าจะเห็นภาคใต้เราดีกว่าที่อื่นเห็นภาคใต้เราเห็นประเทศไทยเราเจริญเหมือนประเทศอื่นๆเขา อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง เลยเข้ามาทำงานการเมือง การที่เราจะเปลี่ยนประเทศได้เราต้องเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงเสียเอง วันนี้พี่น้องก็มีโอกาสแล้ว วันนี้พี่น้องกาให้พรรคประชาชนพี่น้องก็เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงได้วันหน้าถ้าใครอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองก็เข้ามาได้เหมือนกัน เราเปิดโอกาสเสมอ ที่ผ่านมาพี่น้องเหลืองเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมถ้าเปลี่ยนเราก็จะได้อนาคตแบบใหม่ๆที่เรากำหนดได้งบประมาณ 1,700 ล้านที่บอกนะคะ ต่อปี4 ปีรวมกันแล้ว1สมัย 6,800 ล้านบาทต่อปี 1,700 ล้านบาท งบประมาณนี้จะสูญเปล่าไปเหมือนเดิม จะลดหายไปในอากาศเหมือนเดิมถ้าไม่มีอะไรดีขึ้น คนภูเก็ตบอกว่าอยากให้เศรษฐกิจดีขึ้น อยากให้มีรายได้มากขึ้น ที่ผ่านมาแม้กระทั่งปีที่จะถึงเนี่ยแหละงบประมาณปี68ยุคเปิดแล อบจ.เดิมชุดเดิมเขาว่างเอาไว้ ในช่วงปี68ที่ผ่านมา งบประมาณ 1,700 ล้าน ตั้งไว้เพื่อการพาณิชย์แค่50 ล้าน แล้วจะส่งเสริมให้เศรษฐกิจส่งเสริมให้การพาณิชย์ค้าขายในภูเก็ตดีขึ้นได้ยังไง พี่น้องคิดเลยนะ 1,700 ล้าน แต่ตั้งไว้แค่เรื่องพาณิชย์เรื่องการค้าขายนี่แหละเรื่องปากท้องพี่น้องนั้นแค่50 ล้าน ส่วนมากไปอยู่ที่ไหนรู้ไหมคะ ไปอยู่ที่การโยธาค่ะ ถ้าว่าคนภูเก็ตยังจำเป็นที่จะต้องใช้งบโยธามากขนาดนั้นไหม ไม่จำเป็น แต่คนภูเก็ตต้องการอะไรคะต้องการปากท้องต้องการให้เศรษฐกิจดีขึ้นใช่ไหม นั่นแหละให้อบจ.ประชาชนมาช่วยกันแก้ปัญหาให้อบจ.ประชาชนมาจัดรูปแบบไหมและชูสัญญาว่าถ้านายกอบจ.ประชาชนอยู่ในภูเก็ตท่านเลือกคนภูเก็ตเข้ามา ชุติมาจะมาภูเก็ตมากกว่าเดิมจะมาบ่อยกว่าเดิมเพื่อมาช่วยนายกอบจ.ทำงาน จะมาช่วยสจ.ทำงานเอาไม่เอา อยากให้มาไหม ขอบคุณมากๆนี่คือความตั้งใจนี่คือความฝันที่อยากจะเห็นภาคใต้ดีขึ้นอยากจะเห็นภาคใต้ทุกจังหวัดดีขึ้นจริงๆค่ะวันนี้เป็นโอกาสของคนภูเก็ตคนพัทลุงงั้นเขาวิชาคนภูเก็ตมากเลยนะ เพราะครั้งนี้พัทลุงเราไม่ได้ต้องนายกอบจ.แต่คนภูเก็ตมีโอกาสได้เลือกนายกอบจ.ของตัวเองที่มาจากพรรคประชาชนเพราะฉะนั้นอย่าให้โอกาสนี้สูญเปล่าไปขอโอกาสให้พรรคประชาชนได้ดูแลท้องถิ่นเรามีซ่อแล้ว เราต้องการท้องถิ่นเพื่อพัฒนา ท้องถิ่นคือกำหนดอนาคตท้องถิ่นได้นี่คือกำหนดอนาคตประเทศชาติได้นะคะโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจฐานรากช่วยความสำคัญกับเรื่องเศรษฐกิจฐานรากมากๆเลยเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ พี่น้องอาจจะเห็นว่า ของภูเก็ตเราอาจจะมีการพาณิชย์มีอะไรต่างๆอยู่แล้วกรุงเทพนี่เขาก็เจริญอยู่แล้วในส่วนของเขาแต่ภูเก็ตเรามีรายได้ขนาดนี้ความเจริญไม่ควรจะกระจุกอยู่แค่กรุงเทพความเจริญควรจะมาอยู่ที่ภูเก็ตเหมือนกันแล้วควรจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมใช่ไหมคะ ดีไม่ดีคะ คนภูเก็ตจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ได้นะคะถ้าเราให้โอกาสภาคประชาชนมาช่วยกันทำให้ภูเก็ตดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นวันที่1 กุมภาพันธ์นี้ขอโอกาสพี่น้องชาวภูเก็ตให้โอกาสภาคประชาชนต่อจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายให้ภูเก็ตสมบูรณ์กว่าเดิมให้ภูเก็ตก้าวหน้ากว่าเดิมให้ภูเก็ตดีกว่าเดิมให้ประเทศไทยดีกว่าเดิมภูเก็ตดีกว่านี้ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสสชุติมาคชพันธ์ด้วยนะคะ ขอเสียงให้สสชุติมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ